ฮึบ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  เอาตบมือหน่อยครับตบมือให้จังหวะหน่อยครับ เสียงเบามากขอเสียงหน่อยได้ไหมเนี่ย
เอาคำแรก เคยโบกแท็กซี่ไหมว่าเร็วต่อจากนั้นดีเอา
โบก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 
ขวาโบกขวาขวาโบก
โบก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 
เดินบอกไปเลยเดินไปถ่ายฝั่งนู้นอ่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่
ลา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 
ลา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 ตบมือหน่อยตบมือหน่อยเร็ว
คำต่อไปเคยซักผ้ารีดผ้าให้เมียไหม
อ้าว
ปิดเอาไว้ปิดไว้ปิดไว้
บิด
เอาบิดบิด
บิดบิดบิด
บิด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  บิด บิดบิดบิดลาลาลา ลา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  เอ้า
เพลงก็มันๆเอาเลย เอาเลยฮาเลย
เอาจังหวะเอาจังหวะ
ผมลาแล้วผมลา
เอาไปภาคต่อไป เคยเข็นรถเชฟไหม เอายกสูงยกขาสูงสูงเอาปั่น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  ปั่นปั่นปั่น ปั่น
ก้อยช่วยกันหน่อย
ปั่นปั่นปั่น ปั่นปั่นปั่น ลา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 
ก้อยไปช่วยกันหน่อยเร็ว
ลาลาลา
พี่เขาจะแย่แล้ว
อ้าวขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความร่วมมือในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ไปโบกไปโบกนั่นคือด้วยหลักด้วยความปรารถนาดีจากชมรมคนรักเชฟ